รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต อีซูซุ
สวัสดีค่ะเป้ขอต้อนรับผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ ยกนิ้วให้ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปยกนิ้วให้กับเหล่าบรรดาดาราและก็คนดังที่นอกจากที่พวกเขามือจะถือไมค์ไฟยังส่องหน้ากันอีกด้วย และนอกจากนี้แล้วเขายังจะเป็นนักธุรกิจด้วยค่ะ ว่าแต่วันนี้ค่ะต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้เลยนะคะ ว่าคืออาทิตย์หน้าค่ะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคือจะมีชายหนุ่มเจ็ดคนจะนัดไปไปดินเนอร์ทั้งเจ็ดวันด้วยกัน ว่าแต่ว่าเจ็ดวันนี้ก็คงจะต้องทำผมถึงเจ็ดทรงนะคะ จะไปที่ร้านทำผมเนี่ยมันก็คงไม่ทันกินค่ะเอาเป็นว่าเป้ขอไปเรียนรู้การทำผมด้วยตัวเองดีกว่า เพื่อนๆในวงการค่ะเขาก็เลยบอกว่าตอนนี้ค่ะพี่นกสินใจนะคะกับพี่ติ๊กกิติพันธ์เนี่ยเขาเปิดโรงเรียน Nara Academy ที่จะสอนให้คนเป็นช่างผมมืออาชีพ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามไปเรียนด้านในเลยดีกว่าค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เป้ค่ะ อยากจะมาขอเรียนในการทำผมอะนะคะอุ้ยสวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีครับ
อ้าวพี่ติ๊กโอ้ ตื่นเต้นนะดาราในฝันดาราที่เราชื่นชมกรี๊ดกราดตั้งแต่เด็ก
โอ้โห แรงแรง
ต้องบอก
แรงตั้งแต่เด็ก
ต้องบอกว่าตั้งแต่เด็กตั้งแต่สมัยวัยรุ่นพี่ติ๊กเป็นยังไงบ้างสบายดี
โอเค ตั้งแต่เด็ก ครับผม ก็สบายดีครับ
ค่ะพี่ติ๊กค่ะคือแบบปัญหาเรื่องของทรงผมเนี่ยเป้แบบเครียดมานานมากเลยค่ะ วันนี้ก็เลยบอกว่าอยากจะมาเรียนทำผมทุกคนก็เลยบอกว่าแนะนำว่าต้องมาที่นี่เลยค่ะ
ครับ
Nara Academy
ครับ
วันนี้ก็ได้มาเจอกับ
แต่เดี๋ยวจะบอกน้องเป้ว่าน้องเป้โชคดีแล้วครับเพราะว่าเป็นคนรูปหน้าเล็ก
ค่ะ เหรอ
ทรงผมอะไรก็ได้
ทำได้ทุกทรงเลยใช่ไหม
ถูกครับถูก
แน่นอนแน่นอนแต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้ในเรื่องของการทำผมค่ะ อยากจะมาถามพี่ติ๊กก่อนนะคะว่ามีความเป็นมาเป็นไปอะไรยังไงถึงมาเปิดโรงเรียนสอน
ครับ
ให้คนมาเป็นช่างทำผมแบบมืออาชีพ
อืม ถ้าอยากรู้เนี่ยมีคนหนึ่ง
ค่ะ
ตอบได้ดีกว่าเพราะว่าจุดเริ่มต้นมาจากเขา
เหรอต้องบอกอย่างนั้นเลยใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
ค่ะแต่แต่ที่สำคัญผู้ชมคะเขาบอกว่าสำหรับการตั้งโรงเรียนแห่งนี้นะคะไม่ใช่พี่ติ๊กในการตั้งคนเดียว
ครับ ใช่ครับ
หรือว่าไม่ใช่ว่าแขกคนพิเศษของเราเองคนหนึ่งที่จะมาร่วมกันตั้งด้วย
ครับ
ยังมีดาราสาวระดับแนวหน้าของวงการดิฉันเรียกว่าดาราสาวถูกแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
เพราะว่าเธอสาวตลอดและเธอสวยตลอดกาล
<laughs> เป็นกูรูด้านความงามได้เลยใช่ครับ
ด้านความงามพี่นกสินใจ
ใช่ครับ
นะคะ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราได้มาพูดคุยกันอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้อยากชมร้านจังเลยอ่ะนะคะกับกับชมโรงเรียนกันจังเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่า โอเคงั้นพี่ติ๊กพาชมครับ นะครับเชิญครับ
เดี๋ยวไปชมด้วยกันไปเลยค่ะไป คือเห็นบอกว่าคอนเซ็ปต์ที่นี่คือแบบว่าไม่ได้สอนให้มีอาชีพทำผมอย่างเดียว
แต่สอนให้เป็นช่างผมมืออาชีพใช่ครับ
ช่างผมมืออาชีพโอ้โหจะอาชีพมืออาชีพเป็นขนาดไหนนี่เดี๋ยวต้องมาติดตามกัน
นี่ครับอีกหนึ่งท่าน
ค่ะ อุ๊ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ด้านนี้คือ
อ่าคุณเบญจนิษฐ์พุ่มสุโขรักษ์ครับ
ค่ะ
ภรรยาครับ
<laughs> ภรรยาคนสวยนะคะวันนี้ได้เจอตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะพี่แจงค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเชิญนั่งคุยด้านนี้ดีกว่า ค่ะยินดีค่ะขอบคุณมากเลย เดี๋ยวเชิญคุยด้านนี้นะคะ
เชิญด้านนี้เลยครับ
รอค่ะอ่ะเดี๋ยวไปเมาส์มอยกันด้านนู้นกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีแบบหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องมาเมาส์กันเยอะมากเลยค่ะพี่ติ๊กค่ะพี่แจง
ได้ค่ะเชิญค่ะ
ครับเชิญครับ
ค่ะนะคะ ด้านนู้นเลยนะคะ แล้วตอนนี้นี่เราอยู่ในโซนไหนของโรงเรียนคะตรงนี้
ส่วนนี้เป็นส่วนของซาลอนนาราซาลอน
อ๋อ คือตรงนี้คือนอกจากเป็นโรงเรียนแล้วยังมีเป็นซาลอนด้วย
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ
มี trading มีศูนย์จำหน่ายที่ให้ความสะดวกกับคนย่านนี้และกับนักเรียนของเราเองด้วย
้ ค่ะ โอ้เหมือน
คือตรงนี้จะเปิดบริการทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
พร้อมทั้งเด็กนักเรียนก็มีสิทธิ์ที่จะลงมาฝึกมือ
อ๋อ
ได้ลองทำด้วยเชิญค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ หลายคนอยากจะรู้ความเป็นไปเป็นมาว่าอยู่ดีๆแบบจับพลัดจับผลูแบบมามาเป็นโรงเรียนสอนได้ยังไงกันบ้าง
คือคิดอยากทำอะไรที่ห้าง
ค่ะ อืม
ทีนี้วันหนึ่งก็จับพลัดจับผลูว่าเอ่อมีคนอยากได้ร้านเสริมสวยให้เราให้เราช่วยติดต่อพื้นที่ให้
อืม
พอเรา
อืม
ไปเอาพื้นที่มาให้ได้เสร็จปรากฏว่าเขาไม่เอาละ
อ้าว
ก็ต้องรับผิดชอบ พอรับผิดชอบคราวนี้ก็ต้องไปเรียนไปเรียนจนครบหกภาควิชาอ่ะบังเอิญร้านเสริมสวยจบไป เพราะว่าห้างผิดสัญญาอะไรเองก็สรุปไม่ได้เปิดละอ่ะเราก็เออแต่ว่ามันก็อยู่ในระหว่างเรียนยังไม่จบอะนะคะ
อืม อ๋อเหรอ ค่ะ
ก็วันดีคืนดีก็อาจารย์ก็เดินเข้ามาจับมือแล้วก็ร้องไห้ว่า
อืม
อยู่ไม่ได้ละอยากออกจากที่นี่การบริหารเปลี่ยนไป
ค่ะ
แล้วคุณจันจะเปิดโรงเรียนไหมคืออารมณ์นั้นเนี่ยไม่ได้คิดอะไรเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ฮะ <laughs> คืออารมณ์แบบงงๆเหมือน
ก็ จริงๆจริงๆอารมณ์แบบคือเห็นน้ำตาคนนะเนาะ
เหรอโอ้
ค่ะอ่าค่ะเปิดค่ะ
เปิดก็ได้
คือคือข้อดีของเขาอย่างหนึ่งคือ
เอาเปิดก็ได้ใช่คำนี้
ค่ะ
เขาเขาบอกตอนหลังว่าอะไรนะครับที่ครับที่อยู่ได้ครับใจ
เปิดก็ได้ ใช่
ค่ะ
อยู่ยากคือเขา
คือคือเรา
อืม
จะเป็นคน
สงสารคนเรารู้สึกว่าเออครับ
สงสารแบบนั้น
อืมอืม
ที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากเนาะพอเจอแบบนี้แล้วเขาเป็นครูบาอาจารย์เราอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่จางก็อ่าค่ะเปิดเปิดค่ะ
เปิดเปิดก็ได้ค่ะ แล้วแล้วแล้วไอ้ก่อนก่อนจะขาดนี่หันไปถามคนข้างๆหรือยังคะ
เปิดก็ได้ ไม่เลย
ไม่ถามเลย
จริง
โอ้ยคนนี้ตลกมาก
เดี๋ยวมี story อีก
คนนี้บอกนี่เหมือนซื้อผักเลยนะ
จริงจริงจริง
ถูก
คือ
ขับรถไป
โรงเรียนมันมันไม่ใช่แป๊บเดียวเปิด
อืม
ค่ะ
พี่แจงจำไม่ผิดคือคุยวันศุกร์เพราะว่าทุกวันศุกร์โรงเรียนที่พี่แจงเรียนเนี่ยเขาจะพาเขาเรียกออกหน่วยคือ
อืม
อืม
พาเด็กนักเรียนทำผมเนี่ยไปฝึก
ค่ะ
ฝึก
มือตามห้างไปตัดผมซึ่งเขาจะออกหน่วยทุกวันศุกร์วันอาทิตย์ลูกเรียนบัลเล่ต์ค่ะคือพอค่ากับอาจารย์เสร็จขับรถออกมาหาตึกละแวกนั้นเลยก็
อืม
อืม
ไม่มีวันอาทิตย์เรียนบัลเล่ต์จากพารากอนเราก็บอกเขาเล่าให้เขาฟัง
ช่วยขับรถไปหน่อย
ค่ะ
แล้วก็บอกขับรถไปดูที่หน่อยได้ไหมสงสารอาจารย์
ยังไม่เล่าตอนนั้นบอกแค่เปิดซาลอน
เปิด
เปิดซาลอน
ยังไม่เล่า
ซาลอน
ไม่เล่าเลย
ที่มาที่ไปไม่เล่า
เหรอเหรอเหรอคือคือพี่พี่ก็ยังไม่รู้อะไรเลย พี่ก็ยังทำอะไรชีวิตปกติของพี่อยู่
พอไปถึงปุ๊บอาจารย์ศรีวราทาวน์อินทาวน์
อ่ะ ค่ะ
ปุ๊บจอด
อ่ะฮะ
เนี่ย ลงไปเดี๋ยวจะไปกดเงิน
ค่ะ
แล้วก็ฮะอะไร
กดเงินทำไม
ต้องไปจ่าย
ไม่กดกระจกคุยกับเขา
คือ
เหรอ
ก็บังเอิญมากเขากำลังสร้างเป็นห้องห้องห้องอยู่
อืม
แล้วเจ้าของยืนอยู่ตรงนั้นพอดีกดจกบอกตรงนี้ให้เช่าไหมคะ ก็บอกเขาเป็นเจ้าของอ่าเท่าไหร่คะโอเคติ๊กไปกดตังค์ที
ไปกดเงิน
แล้วก็เซ็นสัญญาเดี๋ยวนั้น
เซ็นสัญญา
มันก็เลยกลายเป็น Nara Academy ขึ้นมา
ค่ะ แต่ว่าการมาเปิดโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยคือไม่ได้มีแค่พี่สองคนยังมีพี่สาวใจดีคนหนึ่งด้วยนะคะมีความเป็นมาเป็นมายังไงบ้างคะกับค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ พี่นกก็อีกคนที่เป็นคนเข้ามาร่วมธุรกิจนาราแบบ การให้เหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งจริงๆจะเห็นว่าพี่นกอยู่ในวงการบันเทิงมาพี่นกไม่ทำธุรกิจ
ค่ะ
แต่ด้วยความรักเพื่อนเหมือนกัน เธอเครียดอะไรยังไง
ค่ะ
แล้วก็อ่ะฉันหุ้นด้วย
นักเลง
อืม
อ่า ใช่ ต้องบอกว่าทุกวันนี้สิ่งที่เราภูมิใจกับการเป็น Nara Academy คือที่นี่เกิดจากการให้
ค่ะ
แล้วพี่แจงเชื่อในเรื่องการให้ว่ามันจะได้สิ่งตอบรับที่ดีกลับมาเสมอ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้คาดหวัง แม้กระทั่งทีมอาจารย์ของเราเองเนี่ย อาจารย์ของเราทุกคนมีหัวใจของความเป็นครู ครูที่เป็นเรือจ้างในสมัยที่พวกเรายังเรียนหนังสือเป็นเด็กๆ
อืม
ไม่ใช่ครูรับจ้างอย่างทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ครูที่เป็นเรือจ้างที่พร้อมจะส่งให้ลูกศิษย์ถึงฝั่งโดยที่ ไม่ห่วงวิชาความรู้เลย
แสดงว่านักเรียนที่จะมาลงเรียนกับที่นี่เนี่ยก็คือจะเป็นอาจจะเป็นนักเรียนที่แบบมือใหม่ที่
ครับ
ค่ะ
แบบไม่มีความรู้ไม่มีพื้นฐานเลยก็มีเหมือนกัน
ไม่มีพื้นฐานเลย ใช่ครับ
เดี๋ยวจะพาปูเป้ขึ้นไปชม
อ๋อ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 ได้
ใหม่กิ๊กแบบอายุสิบห้าก็มี
จริงเหรอ
จริงครับ
หรือว่าไม่เพราะว่าคืออย่างบางทีคุณผู้ชมคือแบบคนที่บอกว่าคนจะทำงานด้านด้านศิลปะหรือว่าด้านอาร์ต
จริงจริงค่ะ
ครับ
แบบนี้มันจะต้องแบบมีพรสวรรค์ส่วนหนึ่ง
ใช่อันนั้นเป็นส่วนหนึ่ง
อ๋อ
คือ คือที่เนี้ยนะคะจะสอนตั้งแต่คอร์สพื้นฐานไปเลย
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ basic กับสำหรับคนที่ไม่เป็นเลย
ค่ะ
กับคนที่เป็นอยู่แล้วแล้วมา advance ความรู้เพิ่มขึ้น
โอ้อยากจะบอกคุณผู้ชมค่ะว่ายังมีอะไรที่น่าสนใจกันอีกเยอะเลยนะคะสำหรับ Nara Academy แห่งนี้
ครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเบรกกันสักครู่ดีกว่าไปจิบน้ำนิดนึงระหว่างจิบน้ำช่วงเบรกนี้เดี๋ยวอาจจะฟังแอบฟังแบบพี่ติ๊กร้องเพลง
เลือกทรงผมไว้
<laughs> อยากส่งผมไปฟังพี่ติ๊กร้องเพลงไปแล้วเดี๋ยว
น้อง
ยกมาทั้งใจอะ
เบรกหน้ากลับมาพบกันนะคะไปเบรกกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
อ๋ออันนี้คือห้องเรียนเหรอคะ
ห้องเรียนค่ะ
ใช่ครับ
โอ้ยนักเรียนตั้งใจเรียนมากเลยค่ะนักเรียนคะ
อ่ะทางนี้ค่ะ
อ๋อเหรอเอาดิฉันก็คิดว่านี่คือนักเรียนแบบว่ากำลังตาแป๋วดูอันนี้คือหุ่น
หัวหุ่นครับ
หัวหุ่นทรงผม
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่นักเรียน จริงๆนี่คืออยู่ด้านนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะจะเห็นเนี่ยใส่เสื้อยูนิฟอร์ม้กันอันนี้อาจารย์ค่ะ
โอ ย เอาสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
เป็นหัวหน้าอาจารย์สอนภาควิชาม้วนโรพันแกนนี่ก็อาจารย์เจี๊ยบ
โอ้อาจารย์สวัสดีค่ะอย่างอย่างหลักสูตรที่นี่เห็นบอกว่ามีทั้งแบบหลักสูตรแบบแบบไป
พื้นฐานเลย
เป็นพื้นฐาน
เรื่อยๆพื้นฐานกับ
ค่ะ
ร้อยยี่สิบวัน
หลักสูตรแบบเร่งรัด
ใช่ค่ะ
เร่งรัดครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็มีอีกหนึ่งหลักสูตรคือหลักสูตรสำหรับอะไรนะคนที่
ใช่ advance คนที่คนที่เป็นมาแล้วแล้วอยากจะพัฒนาฝีมือขึ้นไปคือจะจะเป็นไม่เป็นมามาได้หมดหรือบางคนสระไดเป็นละแต่ว่าซอยไม่เป็นคือเฉพาะทางก็มีพ่อของเรามีหกภาควิชาทั้งหมดซึ่งมีอาจารย์ประจำแต่ละภาควิชา
เหรอ โอ้ ค่ะ อืม ค่ะ คือต้องแบบว่าเหมือนกับว่า
ตอนนี้เปิดเสาร์อาทิตย์แล้วด้วย
อ๋อเราเปิดเสาร์อาทิตย์ด้วย
สำหรับคนทำงานแม่บ้านที่อยากจะมีอาชีพ
โอ้ ค่ะ ค่ะนะคะอย่างนี้เนี่ยมีปัญหาบ้างไหมเรื่องของแบบว่าบุคลากรไม่เพียงพอหรือว่าปัญหาเรื่องอื่นที่สำหรับคนที่อยากจะเปิดในเรื่องของสถาบันหรืออะไรแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะในช่วงปีแรกเนี่ยเรารบภายในเหมือนเราเหมือนจัดเตรียมกองทัพที่จะออกรบอะเราก็ต้องเตรียมกองทัพของเราก่อนตรงนั้นของเราผ่านไปหมดละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่แจงเชื่อคำพูดหนึ่งที่พี่นกสินใจพูดบอกว่าคนแบบเดียวกันดึงดูดกัน
อืม
อืม
ในสิ่งที่เสียไปกับสิ่งใหม่ที่ได้มาพี่แจงเชื่อว่าเราละลายของเสียทิ้งไปแล้วเราดึงดูดเอาคนที่เป็นกลุ่มคนเดียวกับเราอย่างที่พี่แจงบอกว่า
ค่ะ
Nara Academy เกิดจากการให้
ค่ะ
นับตั้งแต่ตัวพี่แจงจนมาถึงพี่นกซึ่งให้กับเพื่อนเราได้ครูทั้งหกท่านที่มีหัวใจของการให้
ครู
ค่ะ
ในการที่จะให้ความรู้ให้ทุกอย่างกับลูกศิษย์เต็มที่โดยที่ไม่มีกั๊กเอาไว้เลยหรือแม้กระทั่งลูกศิษย์ที่เราได้เข้ามาเนี่ยมันน่าชื่นชมยินดีกว่าคือทุกวันทุกการทำงานของพี่แจงถือเป็นความสำเร็จหมด
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องว่านักเรียนเข้ามามากแค่ไหนโรงเรียนเราได้ประสบความสำเร็จทางธุรกิจได้เงินเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยแต่พี่แจงถือว่าทุกการทำงานร่วมกันของพวกเราเนี่ยคือความสำเร็จ
ค่ะ
ที่แบบเราฟังแล้วน้ำตารื้นเลยนะเนี่ยน้องคนเนี้ย
อืม ทำไมคะ
คือเด็กๆพูดกันอย่างเราไปเราพาเขาไปมีประสบการณ์ในงานแฟชั่นโชว์หรือ
อืม
ค่ะ
หรือว่าการทำเบื้องหลังการประกวดนางงาม
เวทีนางงาม
อืม
จริงๆพวกเขาคือผู้มีพระคุณที่เอาตังค์มาให้เราเขามาเสียค่าเรียนเราไม่ได้เปิดให้เขาเรียนฟรี
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่เขากลับเดินมาขอบคุณเราว่าเราอะพาเขามาแบบนี้
อืม
ซึ่งแบบเนี่ยคือความสำเร็จที่เรารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือนักเรียนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราคือคนแบบเดียวกัน
ค่ะ
เวลาไปทำงานน้องๆก็เต็มที่ที่จะทำ
ค่ะ
คือแบบจากเด็กนักเรียนในห้องเรียนพอออกงานปุ๊บเธอก็เป็นมืออาชีพกันโดยพลัน
เป็น professional
ใช่คือเรานั่งมองแล้วภูมิใจจังเลยเขาดูเขาดูเป็นมือโปรกันหมดเลยอ่ะดูไม่ใช่เด็กนักเรียนที่มาทำงาน
ค่ะ ค่ะ มันมันเหมือนเป็นโรงเรียนสร้างฝันนะพี่
ใช่
ก็คือ
ใช่ไหม
ขณะที่ฝันเรามันก็แบบเต็มไปด้วย
จริงๆที่บอกไงครับ
อ่าอ่าอ่า
เวลาที่เราเห็นเห็นสิ่งที่พวกเขาทำหรือทำเสร็จเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยงว่าเขาเป็นเด็กนักเรียนมามาเสียเงินแล้วก็มาฝึกเขาจะช่วยกันเก็บของเก็บอะไรแบบ
อื ม
คือมันเป็นความน่ารักที่เรารู้สึกว่าเออตรงเนี้ยเราเราผ่านสิ่งเหล่านั้นไปหมดแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วณวันนี้มันคือการเริ่มต้นแต่ละก้าวแต่ละก้าวในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะมีปัญหาใดๆก็ตาม แน่นอนคนที่ทำธุรกิจใหญ่ๆ ใช่ไหมฮะ มันก็ต้องเจอปัญหาหลายๆด้านนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดผมมองคนของเรา เขาต้องการกำลังใจมากที่สุด เพราะฉะนั้นจะเห็นจากโต๊ะทำงานพวกเราเนี่ยไม่อยู่เป็นห้องทำงาน
ค่ะ ค่ะ
คือจะอยู่คลุกคลีกับเขาช่างผมได้เห็นลูกค้าได้เห็นนะครับ
อืม อืม
หรือว่าบางเรื่องเนี่ยผมจะจำเลยว่าแฟนเนี่ยเคยโดนบิ๊กบิ๊กใหญ่ๆ แล้วก็เคยพูดประโยคนึงไว้ว่าอย่างมากอ่ะเธอก็ได้แค่โรงเรียนเสริมสวยคุณแจง
อืม
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าคำนี้คือคำที่ทำทำให้เราสองคน
เหรอ
แล้วก็เจ้านายใหญ่บอกว่าไม่ได้นี่คือโรงเรียนของเขาพ่อแม่ต้องลุย
อืม ค่ะ
คือครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่คุยกันตรงๆ ทั้งพ่อแม่ลูกว่าเกิดวิกฤตใดๆนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะน้ำท่วมมาเจออะไรก็แล้วแต่ เราพยายามที่จะบอกหลายๆคนนะครับว่าทุกคนต้องเจอปัญหา แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือพื้นฐานของครอบครัวคุณต้องต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ผมไม่เคยมองว่าวิธีแก้แก้ปัญหาหรือเขาเจอปัญหาใดๆกับบุคลากร จะยกอย่างหนึ่งว่าให้เขาตัดสินใจเต็มที่
อืม
ไม่ว่าเหตุผลเขาจะคือใดๆก็ตาม
ค่ะ
เรายืนเคียงข้างเขา
ค่ะ
แล้วเราก็ลุยให้เขาเห็นว่าเราสู้นะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะถ้ามองแล้วว่า business หรือว่าธุรกิจตรงนี้เนี่ยจะเติบโตไปในทิศทางได้ยังไงกันบ้าง
ตอนนี้เป้าหมายของเราเนี่ยเปิดประตูสู่อาเซียน
โอ้
คือเราไม่ได้มองการขยายในส่วนของภูมิภาค
ค่ะ
แต่เรามองตลาดเพื่อนบ้าน
ค่ะ
อยากได้เงินของประเทศอื่นเข้ามา
ค่ะ
เป็นของเรา
คือประมาณว่าโอเคช่างผมคนที่จะมาเรียนกับเราอาจจะไม่ใช่แค่คนไทยอย่างเดียวละ
พม่าเวียดนามลาว เออเราไปเปิดที่นู่นเลยค่ะ
หรือว่ายังไง อ๋อเราไปลุยถึงที่นู่น
ไม่ไม่ใช่หมายถึงที่นี่ อย่างที่นี่เองก็มีนะคะ
เหรอ
คนโทรมาจากหนองคายเวียดนามอะไรเงี้ยจะมาเรียน
ค่ะ ค่ะ
แต่เราเองเนี่ยเราอยากไปเปิด
ค่ะ
ไปเปิดที่บ้านเขามากกว่า
ค่ะ โอ้
ไปทำธุรกิจที่นั่น อาจารย์เราเองเนี่ยอย่างบอกว่าสถาบัน Nara Academy เนี่ยภาพลักษณ์ของเราที่ชัดเจนคือเป็นสถาบันของคนรุ่นใหม่
ค่ะ
นั่นอาจารย์แต่ละท่านนี่ยังดูยังหนุ่มยังสาว แต่ว่าก็ไม่ได้เด็กจนไม่มีวุฒิภาวะหรือประสบการณ์
ค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งข้างหน้าอาจารย์ก็จะผ่านขึ้นมาเป็นนักบริหารเพื่อไปดูแลตรงนี้ แล้วเราก็สร้างลูกศิษย์ของเราคนรุ่นใหม่ๆ
ค่ะ
ขึ้นมาเป็นอาจารย์ หรือแม้กระทั่งคนอื่นที่สนใจอยากมาร่วมงานกับเรา คือที่นี่อย่างที่บอกเราเป็นอาจารย์ที่สอนลูกศิษย์จริงๆ เราไม่ได้เอาช่างมาสอนช่าง
ค่ะ ค่ะ
นั้นอาจารย์ที่นี่คือต้องมาสอบการเป็นครูก่อนด้วยไม่ใช่เดินเข้ามามีวิชาความรู้มาเป็นช่างมาแล้วก็มาเป็นอาจารย์ได้เลย
ค่ะ โอ้โหพี่ค่ะต้องบอกค่ะว่าเป็นโรงเรียนที่ไม่ธรรมดาแล้วก็เป็นโรงเรียนที่คือจะบอกว่าเห็นตลาดเห็นช่องว่างของการตลาดแบบนี้กันไปแล้วเนี่ยซึ่งแน่นอนค่ะว่าการที่เราจะหานักเรียนที่แบบจะมาเรียนกันอย่างนี้เนี่ยมันคงไม่ได้มีแค่นี้หรอกเป้คิดว่าพวกพี่ๆเนี่ยต้องมีเป้าที่แบบเป็นการก้าวกระโดดมากกว่านี้อย่างแน่นอนซึ่งเป้าที่ว่า
ครับ
มีค่ะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันเบรกหน้าค่ะ บอกว่ายังมีโปรเจกต์ Big Berm Go Inter กันด้วย อันนี้คือถือว่าแบบเป็นโปรเจกต์ในอนาคตหรือว่าเป็นเป็นเป้าหมายอีกก้าวหนึ่งของเราใช่ไหมคะ
น่า ไม่ไม่น่าจะนานมากนะคะเพราะตอนนี้ก็เปิดประตูสู่อาเซียน
แล้วก็ไม่นานด้วยค่ะ
คือคือเราก็คงต้องรีบภายในระยะหนึ่งปีสองปีนี้
อย่างนี้ที่ที่บอกว่าจากประสบการณ์ที่เราทำมาแล้วนะ
ให้ทัน
ค่ะ
ครับ ในเรื่องความรู้ ในเรื่องของสถาบันนะครับ ในเรื่องของซาลอน ในเรื่องของ trading เพราะฉะนั้นเวลาเราไปอาเซียนเนี่ยจริงๆ ถ้ามีคนสนใจในธุรกิจตรงนี้เราแทบจะครบวงจรให้
ค่ะ
รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ที่เราสร้างขึ้น นั่นหมายถึงว่ามันเป็นนโยบายในการทำการตลาดหรือประชาสัมพันธ์ที่ดีด้วย
อืม ค่ะ
หลายคนอาจจะมองว่าโอ๊ยเรียนสถาบันเรียนโรงเรียนสอนทำผมจบมาแล้วก็เปิดร้านได้เลยแต่ในเมืองนอกไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
ระบบระเบียบทำไมเขาถึงเขาถึงเป็นมืออาชีพกว่านะครับ เพราะว่าสิ่งหนึ่งคุณจบมาปุ๊บ บางที่เนี่ยจะได้ diploma เขาเนี่ยคุณต้องลงซาลอนของเขาถึงสองปี
อืม
เพื่อจะดูว่าไอ้ที่เรียนไปแล้วเนี่ยมันจำได้ทั้งหมดหรือมันพัฒนาไหม ถ้าถามว่าจุดที่สำคัญที่สุดของสถาบันการสอนวิชาชีพช่างผม Nara Academy คืออะไร คือการพัฒนาต่อเนื่องแบบมืออาชีพอย่างต่อเนื่องจริงๆ
ค่ะนะคะนี่คือนี่คือความเป็นมืออาชีพที่พี่อยากจะปลูกฝังแล้วก็ให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงเรียนเอง
ครับ ครับ
หรือว่าเรื่องของคุณครูที่มาทำงาน หรือว่าแม้แต่เด็กที่จบจากที่นี่ทุกอย่างก็จะต้องมีความเป็นมืออาชีพ
ครับ
ถ้าพูดถึงเคล็ดลับการทำธุรกิจที่พี่ค้นหามาตลอดชีวิต พี่รู้สึกว่าอะไรมันคือหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจคะ
ตั้งแต่เรียนจบเริ่มทำงานมาจนทำธุรกิจดีกว่า บอกว่าความซื่อสัตย์ในสิ่งที่เราทำ
อืม
นอกจากความรักแล้วเราต้องซื่อสัตย์และเคารพในสิ่งที่เราทำด้วย
พี่ว่าพื้นฐานเนี่ยครับพื้นฐานครอบครัวเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็เมื่อกี้จะเติมจากของคุณแจนนิดนึงว่าในมุมของพี่ติ๊กเองเนี่ยยังสนับสนุนสำหรับคนที่มีฝันนะครับ เขาได้ทำในสิ่งที่รัก แต่สิ่งหนึ่งที่อยากเพิ่มก็คือต้องรักในสิ่งที่ทำด้วย
อืม
มันพัฒนาได้ตลอดเวลา
โอ้โห ฟังสิ่งดีๆจากพี่ทั้งสองคนนี้แล้วนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะมีเทคนิคการทำธุรกิจนะคะ จากนักคิดนักเขียนแล้วก็ท่านยังเป็นนักการตลาดกันด้วยกับช่วงกลับหัวคิดกับพี่แม่เกรียงไกรกาญจนโภคินไปชมกันเลยค่ะ
ชีวิตเราเนี่ย ถ้าเรามี ต้องเลือกอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็คือพระอาทิตย์ยามเที่ยงซึ่งหมายถึงความสว่าง ที่โมโหลานที่ไม่มีอะไรที่จะสว่างกว่านี้และ กับอีกอย่างหนึ่งคือมีแค่เทียน หนึ่งเล่ม ที่จะส่องสว่างผมเชื่อว่าทุกคนคงเลือกพระอาทิตย์ยามเที่ยงมากกว่า แต่เชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วในบางเวลาเนี่ยเราอยากได้แค่เทียนเล่มเล็ก เท่านั้นเองเพราะในเวลาที่เรากำลังเจอปัญหาในยามค่ำคืนเนี่ย เราคงรอพระอาทิตย์ตอนเที่ยงไม่ได้ เราแค่เทียนเล่มเล่มเล็กๆเล่มเดียวก็เพียงพอแล้ว มันก็เหมือนกับชีวิตการทำงานของเรานะครับ เราอย่าไปหวังสูงหวังใหญ่อะไรมากมายบางครั้งเนี่ยเราเริ่มจากจุดเล็กๆแค่ความสว่างของเทียนเล่มเดียวมันก็เพียงพอที่เราจะนำทางของเราที่จะเดินไปสู่จุดมุ่งหมายได้แล้วเพราะฉะนั้นผมมีความรู้สึกว่าเราอย่าไปคิดอะไรที่มันเป็นการใหญ่จนที่เราเอื้อมไม่ถึงเลยเราเริ่มจากจุดเล็กๆค่อยๆก้าวเดินไป เอาเทียนเล่มเล็กๆนี่นะครับเป็นเครื่องนำทางของเราค่อยๆก้าวออกไปก้าวออกไปแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราจะสำเร็จอย่างแน่นอน
โอ้เป็นไงล่ะไอเดียพี่เขา
ค่ะ
ครับ
ดีมากสุด
สุดยอดไหม
สุด
ยอด
สุดยอดมากเลยนะคะแต่จริงๆค่ะนั่นคือเป็นไอเดียส่วนหนึ่งที่ว่าสุดยอดแล้วแต่ว่าสำหรับพี่สองคนหนูต้องยกนิ้วให้จริงๆเลยค่ะนะ
ยอด อืม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คะกับกับแรงบันดาลใจกับการสร้างฝันให้กับคนที่อยากจะมีในเรื่องของอาชีพนะคะเป็น ช่างผมมืออาชีพต้องบอกว่ามีอาชีพเป็นช่างผมมืออาชีพต้องบอกอย่างนี้เลย
ค่ะค่ะ
ครับ
นะคะก็ขอให้พี่ๆประสบความสำเร็จกับการทำธุรกิจกับการต่อยอดธุรกิจต่างๆกันด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะทรงไหนก็ได้ค่ะขอให้ทำให้แล้วดูหน้าเด็กแบ๊วขึ้นเลยนะคะอุ้ยคุณผู้ชมคะสัปดาห์หน้าค่ะเป้จะพาคุณผู้ชมนะคะไปยกนิ้วให้กับนักธุรกิจดาราคนไหนนะคะติดตามกันได้ค่ะทุกวันศุกร์เวลาบ่ายโมงครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้แต่ตอนนี้ขอเป้ทำสวยต่อแล้วกันนะคะ